เหมือนพี่ๆเพื่อนๆกลับมาเติมให้กับน้องรัชญา เป็นมิตรภาพที่ดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆบางท่านที่เราแบบ ไป ถ้าเขารู้จักตัวตนน้องรัชจริงๆ เขาก็จะรู้ว่า เออ น้องรัชเป็นคนที่มี มิตรสัมพันธ์ที่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะกอดกันไว้ มิตรภาพแบบ มิตรสัมพันธ์ที่ดีทุกท่านน่ะทั่วโลกเนาะ พี่เพื่อนๆทั่วโลกนี่มันมันกว้างขวางมากมายเลยนะ โลกใบเนี้ย แต่เราก็จะเป็นมิตรภาพกับทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ใครว่างก็เข้ามาเด้อ แวะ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 เข้ามาบ้านหลังน้อยๆสวัสดียามเช้า ที่ประเทศไทย แล้วก็ Good night ที่อ่าตอนนี้ก็คือ อยู่ที่ต่างประเทศก็จะ กำลังจะนอนกันก็มีบางท่านก็ Good night นะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะ ดวงตานี่คือ แวะลงมาได้ค่ะเรียนเชิญเรียนเชิญไม่ต้องพากันมอง กันมองพากันจ้อง กันจ้องแล้วก็ไม่ยอมลงมาหาน้องรัฐนะ มาหาน้องรัฐได้ น้องรัฐบ้านน้องรัฐยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า แล้วก็กด love ให้น้องรัฐด้วยนะคะ กด love จึ้ง กดติดตามด้วยนะคะ จึ้งอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่เรามาอยู่ด้วยกัน สมัยก่อนนะน้องรัฐอะตอนน้องรัฐยังเด็กเนาะ ตอนน้องรัฐยังเด็ก ตื่นเช้ามา จะมีวิทยุเนาะวิทยุเทปอะ เครื่องประมาณเนี้ย เครื่องประมาณเนี้ยวิทยุเทปประมาณ ยาวเดียว ฟังเทปได้สองฝั่งอะฟังเทปฟังแต่แต่ยังไม่ได้ไม่มีทีวีนะมีวิทยุเทปใช้ม้วนเทปเนาะม้วนเทปอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็มีวิทยุมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ตื่นเช้ามาเนี่ยเอ้ยพ่อนี่ก็คือ พ่อก็ชอบเพลงเขาชอบดนตื่นเช้ามาเขาจะเปิดอย่างนี้เลยนะ เขาเปิดเขาเปิดดังกว่านี้พี่เพื่อนพ่อตรงนั้นอ่ะ เขาเปิดแล้วลูกเขาก็ลูกก็นอนอยู่เนาะลูกก็นอนอยู่อยู่ในเขาก็ตื่นเช้าเขาจะตื่นแต่เช้าคนบ้านนอกตื่นขึ้นมานึ่งข้าวกับแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงกล่อมลูกลูกก็ นอนยากยิ่งยิ่งหน้าหนาวนะโอ๊ยพอเปิดเพลงกล่อมไง ป้าแมว <laughs> เมื่อกี้หนูไปกินข้าวมันไก่บ้านป้าแมวมาอยู่ เดี๋ยวหนูไปชม เดี๋ยวหนูไปชม อ่า หนังยาวป้าแมวนะ เมื่อกี้หนูไปชมหนังสั้นมาอยู่ เพราะว่าเราจะแวะไปเวียนไป ถ้าเกิดว่าเราแวะเวียนไปหากันบ่อยๆอ่ะพี่ๆเพื่อนๆป้าแมวบอกว่าสวัสดีจ้า เราแวะเวียนไปหากันเนี่ยหลังบ้านบ่อยๆ เพราะว่าป้าแมวเขาก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ แล้วเราก็จะไปหากันบ่อยๆ เดี๋ยวน้องรัฐก็จะเริ่ม ตอนนี้น้องรัฐก็ไม่ได้ทำเวลาเหมือนแต่ก่อนแล้ว น้องรัฐก็จะเริ่มค่อยแวะแวะไปหลังบ้านพี่ๆเพื่อนๆไปคอยชมบ้านพี่ๆเพื่อนๆที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะ คือมีเวลาน้อยมากเพราะว่าเราต้องทำเวลาเนาะ แล้วตอนนี้ก็ป้าแมวบอกว่าแม่มาจ้าจะเข้านอนแล้ว โอเค หนูก็เดี๋ยว <chuckles> หนูนอนไปแล้วรอบหนึ่งป้าแมว <chuckles> หนูนอนไปแล้วรอบหนึ่งแล้วหนูก็ตื่นส่งเลิฟนะคะ คนสวยบ๊ายบาย <coughs> หนูนอนไปแล้วรอบหนึ่งเสร็จแล้วหนูก็จะตื่นตื่นขึ้นมาพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะมาเล่านะตื่นเช้ามาพ่อเขาจะเปิดเพลงกล่อมนอนอย่างเงี้ยเขาจะเปิดเพลงโน่นเปิดเพลงนี้แล้วก็คือเราก็อย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ยเลยนะแล้วเขาเปิดดังนะพี่เพื่อนๆลั่นบ้านเลยนะลั่นบ้านเพราะว่าบ้านวันจะจะห่างกับคนผู้คนไม่ค่อยไม่ค่อยติดกับใครเท่าไหร่ก็จะประมาณประมาณไร่กว่าๆบ้านวันก็จะอยู่มีหลังเดียวเนาะพ่อก็เปิดเพลงก็นอนค่ะนอน ฟังเพลงค่ะเพื่อนนี่แกตื่นมีมีคนเปิดเพลงเจ๊ไหมเนาะเจ๊ใหม่เนาะมาขึ้นเวทีแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็ไปนอนเจ๊ไปนอนเจ๊ไปนอนอย่ามาอย่ามาอย่ากดไลค์สักพักเจ๊ไปนอนนะของเจ๊นะตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งเวทีไว้อันนี้น้องก็คือดวงตายังเยอะอยู่เลยใช่ใช่เจ๊ตั้งไว้